โยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ร็อคเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์น้ำแปลก
เป็นคลิปที่เราชอบมากที่สุดคลิปหนึ่งเลยนะครับ น้ำแปลกขนมแปลกนะครับ
เหมือนเราได้เปิดโลกได้ลองชิมไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ
ครับ ใช่มีโอกาสได้ซื้อในสิ่งที่เราไม่เคยได้ซื้อตอนเด็กๆนะครับ วันนี้มาในหัวข้อน้ำนะครับ น้ำแปลกๆ ย้ำก่อนเลยว่าน้ำที่เราเอามานี้นะครับ ทั้งหมดไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับ
อ๋อใช่ บางคลิปมีคนบอกว่าพี่อันนั้นมีเหล้าไหมมีแอลกอฮอล์ไหม
No no ไม่มีนะครับ
ตั้งแต่ที่เราเคยหยิบน้ำแปลกมารีวิวคือไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ
ครับ ถูกต้อง
วันนี้จะมีน้ำอะไรบ้าง
ก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันเลยไหมครับคุณเชงครับ ตามวัฒนธรรมของเราแล้วเนี่ย เราจะเริ่มด้วยของที่แปลกน้อยที่สุดไปหาแปลกมากที่สุดตามความคิดของเรานะครับ
บางคนอาจจะเคยกินแล้วบ้างบางยี่ห้อนะคะ
ใช่ใช่ของที่เราเอามาทั้งหมดนะครับ เราสองคนยังไม่เคยกินเลยนะครับ
ไม่เคยแบบไม่เคยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเอาอันนี้ก่อนเลยเป็นอันแรกไหมมันเป็นน้ำผลไม้โซดาชนิดนึงแต่เราไม่เคยกินผู้ชิม ด้านหน้ามันอยู่ไหนวะ
นี่แล้วนะแน่
นี่
อะไรวะอ่านให้อ่านให้ดูหน่อยอ่านให้
เขาบอกว่ามันคือน้ำอินทผลัมโซดาอินทผลัมคืออะไรก่อน <laughs>
อ๋อรู้แล้วอินทผลัมเนี่ยเป็น ผลไม้ปะวะ
คือรู้ว่าเป็นผลไม้แต่ว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ เออทุกคนน่าจะเคยคุ้นในรูปแบบของผลไม้อบแห้งในกล่องที่ป้าป้าอาอาชอบฝากให้กันนะครับ
คือครูเช้งสารภาพตรงๆเลยว่าเคยได้ยินแต่ชื่อเขาเท่านั้นเองอินทผลัมแต่ไม่เคยได้สัมผัสเข้าปากสักครั้ง
ไม่เคยเหมือนกันวันนี้มาในรูปแบบน้ำโซดานะครับ โอ้ยเสียงดีเช้งเสียงดี
โอ เนาะเราจะมาเทแบบโฆษณาทีวีกัน มือกูจะเต็ม
หกนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับสีแอบเหมือนโคล่าครับทุกคนเห็นไหม
ชิมเหมือนโค้ก
เออ
กลิ่นไหมชิมนะ
อืมชิม
ข้ามไป เอ๊ะเหมือนน้ำลำไยอ่ะ
เหมือนน้ำลำไยผสมลูกเกด
อินทผลัมมันรสชาติเป็นไง
อ่ะก่อนอื่นพวกเราสองคนไม่เคยกินอินทผลัมไง
เออนั่นแหละดิประเด็นแต่อร่อยดีนะ
แต่ว่า เออแต่ว่ามันหอมแล้วก็หวานอร่อยดีนะ
ถ้าให้พูดตามความรู้สึกนะ
อืม
เหมือนน้ำลำไยโซดาผสมมะขาม
มีความเปรี้ยวนิดนึงถูกไหมแล้วก็
แต่หวานเยอะกว่า
มันจะมีกลิ่นที่แบบว่าเป็นกลิ่นของอินทผลัมอะคล้ายๆลูกเกดแต่ไม่ใช่นะเป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นอบแห้งอะอืมประมาณนั้นอะ
แบบ เอาเป็นว่าอร่อย
<laughs> มีมีหยุดไปแป๊บนึงครับรีวิวสั้นๆประมาณนั้นนะครับโอเค
ก็คนที่ไม่เคยกินอินทผลัมอ่ะ
ใช่ใช่ให้
ดูดิหมดเลยอ่ะ
ให้ผ่านนะถือว่าอร่อยอยู่ไปที่เครื่องดื่มอย่างต่อไปเลยครับไป เอ่ออย่างต่อไปเนี่ยเป็นเครื่องดื่มแห่งยุคสมัยนี้อย่างแท้จริงนะครับสิ่งนั้นก็คือ
จนจนเราคาดหวังว่าเขาจะมีไข่มุก
อุ้ยเสียงเพราะอารินริน เช้ง
โอ้กลิ่นดี
กินดีนะครับรินต่อหน้ากล้องอ้าว ไหนอะ
ไหนโบ๊ะบ้าเขาอ่ะ
ไม่เห็นมีสักเม็ดหนึ่งเลยอะไม่มีอะทุกคน
ก็แบรนด์ส่วนใหญ่ก็ไม่มีแหละแต่ว่าเราก็คาดหวังอยากจะมี
ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs> ชิม อืมใช้ได้หอมชาอยู่นะคะมันเป็นแบบ low fat หวานน้อยนะ
อืมหวานน้อย
ใครไม่ชอบหวานนี่น่าจะชอบถือว่าโอเคผ่านค่ะ เดี๋ยวจะมีสักแบรนด์ไหมที่ใส่แบบไข่มุกเข้าไปจริงๆอ่ะ
ถือว่าโอเคเลยนะครับอร่อยใช้ได้ผ่านไปสองรสชาตินะครับ
เริ่มมาเข้าอันที่เราตื่นเต้นกันดีกว่า
อืมใช่
อันนี้เราเป็นคนหยิบมา
อันนี้เห็นแล้วไม่หยิบไม่ได้จริงๆทุกคนทั้งด้วยหน้าตาของมันและก็สีสันของมันนะ
สาวกญี่ปุ่นน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ
มันคือรามูบอทเทิลตาซังกะเรียนะครับนี่โอ้โหมี
รสอะไรรสอะไร citrus ก็คือพวกส้ม
ส้มเกรปฟรุตเลมอนนะครับคือทุกคนไอ้รูปอันเนี้ยมันคือเป็นรูปขวดลามูเนะเลยนะถ้าใครเป็นสาวกพวกเครื่องดื่มญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้จักลามูเนะดีมันเป็นขวดแก้วเนาะเป็นน้ำอัดลมที่อยู่ในขวดแก้วเราต้องต๊อกลูกแก้วลงไปแล้วถึงจะกินได้
อืม อืม ใช่ซึ่งอีลูกแก้วนั้นต๊อกแข็งมากกว่าจะต๊อกแต่ละทีมือจะหัก
เออ ใช่นะครับอ่ะเปิดแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ มันมือมันลื่นอ่ะ
เออบ่อยอะไร
ว้าวสุดยอด สุดยอด
กิน
อุ้ยกลิ่นหอมมาก
ผลไม้ผลไม้
รินนะครับ อุ้ยใสเช้ง
ยายชานใส
พอพอแล้ว ไปเรื่องนั้นทุกทีเลยชิม
โอ้ยโคตรซ่าเลยอ่ะซ่ามาก ซ่าแต่หวานน้อยแล้วก็หอมอ่ะ <laughs> อร่อย
รสชาติคล้ายกับไอ้ลามูเนะขวดของญี่ปุ่นมาก
อืมคือมันซ่ามากเลยนะ
อืมมันไม่ได้เหมือนเป๊ะนะความซ่ากับความหวานมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่ามันใกล้เคียงกัน
อร่อย
ดีอร่อยมากแล้วก็ขวดใหญ่ด้วยทั้งขวดนี้พลังงานสองร้อยกิโลแคลอรี่นะครับก็
แบ่งกินค่ะ
ไปไปที่เครื่องดื่มต่อไปเลยนะครับ อันต่อไปนี่เลย นี่
อะไรก็ไม่รู้พูดเลยตามสัตว์จริง
acqua tonica นะครับเป็นโทนิค
โทนิกนี่เหมือนกับโทนเนอร์เช็ดหน้า
คล้ายๆกันอันนี้ราดหน้าได้แล้วหน้าจะสว่างกระจ่างใสไม่ใช่บ้าเหรออ่ะเปิดนะครับ
ใช่เหรอ ลองลอง
โอ้ย
โอ้เสียงดีเสียงดี
เสียงเพราะทุกอันเลยวันนี้
เสียงดีเสียงได้
อุ้ยมีกลิ่นแบบว่าเหมือนแบบสดชื่นสดชื่นอะ
เดาไม่ออกเลยว่ารสชาติอะไรอ่ะกลิ่นมันเหมือนโซดาเหรอ
ไหลริน เฮ้ยใสเหมือนกันเช้ง
อย่าบอกนะนี่โซดาโซดาเปล่าปะวะ
อ่ะเรามาชิมพร้อมกันดีกว่าหนึ่งสองสาม
โคตรเปรี้ยว
ทำไมมันเปรี้ยวซ่าและขมวะ มันมีคำว่า bitter อยู่ด้วยนะครับ มันน่าจะเป็นพวกแบบเอาไว้ผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ
เขาไม่น่าจะใช่น้ำที่เอาไว้กินอย่างเดียว
คือมันกินเปล่าๆมันก็กินได้แหละ แต่ว่ามันน่าจะอร่อยกว่าถ้าเราเอาไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆนะครับ
ประมาณว่านั่นแหละ
นั่นแหละครับ ก็รู้กันอยู่ว่าเครื่องดื่มประเภทไหนนะครับ
มันเปรี้ยวมากๆและขมมาก
อืม เปรี้ยวขมแล้วก็ซ่า
ๆซ่า
แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่เหมือนกันนะ
อ่ะกูให้
ไม่ไม่ไม่เป็นไร เพิ่มเติมนิดนึงทุกคน เมื่อกี้เราแงะสติกเกอร์ออกมาแล้วมันมีเขียนว่า with oak wood extract นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ประมาณว่ารสชาติเนี่ยสกัดจากไม้โอ๊กอืมมีหน้าเรามาถึงมีกลิ่นหอมๆแล้วก็ขมนะครับอืม
กูกินน้ำต้นไม้
<laughs> ไปลองดู บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ แต่เช้งมันไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับ ร็อคโอเคนะ ร็อคโอเค ไปลองด้วยตัวเอง
โอ้ไฮสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะมาพูดถึง acqua tonica น้ำโทนิคเนี่ยเป็นเครื่องดื่มอัดแก๊สชนิดหนึ่งคล้ายๆกับโซดาบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามีการเพิ่มสารที่เรียกว่าสารควินินเข้าไปนะคะ เจ้าตัวนี้แหละค่ะที่เป็นรสขมในเครื่องดื่มชนิดนี้ เมื่อก่อนเครื่องดื่มชนิดนี้ใช้เพื่อป้องกันโรคมาลาเรียนะคะ แต่ปัจจุบันมีการดัดแปลงมาเป็นเครื่องดื่ม มีการเพิ่มรสเปรี้ยว รสชาติและกลิ่นต่างๆ แล้วแต่ยี่ห้อค่ะ
โอเคมาที่เครื่องดื่มอันต่อไปนะครับ อันนี้ใช่ไหมเช้ง
อ่ะอันนี้น่าสนใจ
ทาดา
เขาบอกว่ามันคือครีมมี่โซดา เนี่ยเขาเขียนว่าน้ำหวานกลิ่น
คะน้าหมูกรอบ ว้าว เฮ้ยทำไมวันนี้เช้งแข็งแกร่งวะ
ว้า
เฮ้ย อุ้ยสีโคตรสวยอ่ะ
ที่เราลินแต่น้อยอ่ะ เพราะว่าเรากลัวกินไม่ได้เหมือนอันเมื่อกี้นะคะ
ใช่ใช่ให้เห็นสีพอนะครับ อุ้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นครีม
กลิ่นครีมๆแต่มันมีกลิ่นบางอย่างตามมาอีกอัน
คะน้าหมูกรอบหรือเปล่า ลองชิมลองชิม
ชิมชิม
อร่อย
อืมอันนี้อร่อย เปรี้ยวๆด้วยอ่ะ
อร่อยเลย ทุกคนมันเป็นครีมโซดาที่มีความเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยมาก
น้ำอัดลม
นี่นี่นี่
ที่เปรี้ยวๆ แต่มีกลิ่นแบบครีมๆอ่ะ
อืม
ตอนแรกเข้าใจว่าจะครีมอย่างเดียวแล้วเลี่ยนๆมันเปรี้ยวด้วยว่ะ
ไม่ไม่ไม่เลี่ยนเลยนะ อืมมีความเปรี้ยวหอมหวานซ่าโอ้โหครบ อันนี้เป็น
เอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เครื่องดื่มที่อร่อยมาก แนะนำเลย อันนี้โอเค ถือว่าเราสองคนชอบ
ผ่าน หน้าสุดท้ายของวันนี้
ครับ เครื่องดื่มอันต่อไปนี้เป็นสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ
เขาบอกว่ามันเป็นมอลต์อะอะไรมอลต์สักอย่าง
นี่ เครื่องดื่มมอลต์ตาคาราเมลส์
คาลามายทาผิวเนี่ยคัน
ไม่ใช่ อันนี้มาในแบบขวดที่ต้องเปิดโดยใช้ที่เปิดขวดนะครับ
เป็นปริศนาทั้งสีของนางว่านางจะสีอะไร รสชาติจะเป็นยังไง
ใช่ มาเปิดก่อนเลยแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
และดูไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่
ดมกลิ่นแป๊บ กลิ่นมอลต์อ่ะ
กินมอลแบบกินเหมือนโอวัลตินไว้มอล
กลิ่นมอลต์ เออ อือ
อุ้ยมีฟองด้วย กลิ่น <laughs> สีมันเหมือนโค้กเลยโคล่า
สีเหมือนอันสีเหมือนอันที่เป็นอินทผลัมอ่ะ
ทำไมฟองเยอะจังอ่ะไหนล็อกดูของของล็อกนี่มีไหม มีฟองเหมือนกันแล้วฟองอยู่นานด้วย
มีฟอง ฟองฟอดเลยแหละ
กลิ่นมอล
ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจว่ะเอาอย่างเช้ง
เราจะเป็นหน่วยกล้าตายนะคะ
หนึ่ง
ถ้าคลิปนี้ลงสายก็แปลว่าแขกนะคะ
สอง สาม ไปไกล
คือเป็นรสชาติที่พูดไม่ถูกอ่ะมันเหมือนมีทุกอย่างรวมกันอ่ะที่แน่ๆมีกลิ่นมอลต์แรงมากๆแล้วก็หวานนิดนึงเปรี้ยวปลาแรมหน่อย
ทุกคนเคยกินพวกนมรสมอลต์ไหมหรือว่าโอวัลตินมอลต์อะไรเงี้ย
แล้วเหมือนแกเอาไปใส่โซดา
เออเหมือนเราไปทำเป็นน้ำอัดลมอ่ะคือมันเป็นมอลต์ที่มีความซ่าแล้วก็เปรี้ยวหวานนิดนึงอ่ะงงมาก
คือหวานนะพอเข้าใจแต่พอมันมีเปรี้ยวปุ๊บอ่ะ
ทำไมมันเปรี้ยววะ
คือเรากินไม่เป็นน่ะบอกก่อนเลยนะว่าบางอันเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเครื่องดื่มเขาไม่ดีนะแต่แค่เราอ่ะอาจจะไม่ถูกปาก
ใช่มีขมๆนิดนึงป่ะวะ
ใช่มีขมๆด้วยบางอันเราอาจจะกินแล้วรู้สึกไม่ถูกปากแต่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบก็ไปลองชิมกันดูนะคะอันนี้พิศวงมากเอาจริง
อืม ครับ อ่ะ อันนี้ก็เรื่องความรู้สึกของเราเรารู้สึกมันแปลกๆเฉยๆนะ
มันงง
มันงงมากคือเราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะถ้าใครอยากลองแล้วก็ลองดูได้เลยนะครับอาจจะชอบ
อืม ถ้าวันนี้ให้ได้คอมเมนต์ลองชิมอะไรที่มันน่าจะเปิดโลกแบบว่าลิ้นแกน่าจะไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนก็คือไอ้นี่แหละ
อ่า แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็อีนี่ด้วยพิสดารมากแต่ถ้าในทางอร่อยก็เอ็นนี้นะ
อ่ะส่วนอันที่อร่อยแล้วเราชอบก็จะเป็นนี่หยิบมาเลย
อันนี้อันนี้เรารู้สึกว่าเขาอร่อย
นี่อันนี้นะครับอันนี้อร่อยมาก
นี่สองอัน ให้เห็นหน้าชัดๆนี่สองอันนี้นะคะ
นี่นั่นแหละทุกคนก็วันนี้เรามีเครื่องดื่มหกชนิดนะครับก็ผ่านไปแล้ว
อยากเห็นเราหาอะไรแปลกๆมารีวิวอีกไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำหรือว่าข้างหน้าจะลองอาหารบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองพิมพ์มา
อืม ขนมหมาเราก็ลองนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับเราก็จะขอตัวไปฉี่ก่อนนะครับเพราะว่ากินน้ำเข้าไปเยอะมากเลยตอนนี้
กลัวแขกมากเลยอ่ะ
เออ
เราคาดหวังว่าเขาจะมีไข่มุก
อ้าว ไหนอ่ะ
ไหนโบ๊บ้าเขาอ่ะ
ไม่เห็นมีสักเม็ดหนึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมีสักแบรนด์ไหมที่ใส่แบบไข่มุกเข้าไปจริงๆอ่ะ
เราเพิ่งค้นพบความจริงอันน่าพิศวงของชานมไข่มุกกระป๋องนี้ทุกคน มันมีไข่มุกเว้ยเราอ่ะพลาดมันอยู่ก้นกระป๋องไง
ธรรมดามันมีไข่มุกจิ๋วๆอยู่นิดหน่อย
เป็นลูกออสนะครับเป็นลูกออส
คือมันอยู่ก้นกระป๋อง
ก้นมากคือเราเท
แล้วตอนเราชิมมันก็ไม่โดนไง
เราเทแล้วมันไม่ยอมออกมา
ตอนแรกอะเราเทมันก็คือช่วงแบบบนๆของกระป๋องใช่ไหมแต่ว่าอีสิ่งเนี้ยมันกองอยู่ก้นๆกระป๋อง
อืม อืมใช่มันอยู่ก้นกระป๋องครับ
เพราะฉะนั้นก็
มีนะครับไข่มุก
ต้องชมเขานะคะว่าเขาไม่ได้หลอกดาวนะเขามีจริงๆขอโทษค่ะ
มีจริงๆครับขอโทษด้วยครับ โทษครับ